คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าการพัฒนาตนเองที่รวดเร็วที่สุดคืออะไร จากคำแนะนำของ Jim Rohn เขาได้บอกว่าการพัฒนาตนเองที่เร็วที่สุดคือการเรียนรู้จากความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต ใน episode นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ความคิดของ Jim Rohn กันค่ะ ว่ามีคำแนะนำและมุมมองในการใช้ชีวิตอะไรบ้างที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ หลายคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า Jim Rohn เป็นใคร หรือถ้าใครที่รู้จักแล้วก็ฟังอีกรอบก็ได้ค่ะ Jim Rohn นะคะ เขาเป็นกูรูด้านการพัฒนาตนเอง เป็นหนึ่งในนักพูด นักสร้างแรงบันดาลใจที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักในระดับโลกค่ะ เขาเนี่ยได้เป็นที่ปรึกษาให้กับกูรูด้านการพัฒนาตัวเองในยุคนี้มากมายค่ะ เช่น โทนี่ โรบิน และไบรอัน เทซี่ ซึ่งแต่ละคนก็ top ๆของโลกทั้งนั้นค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็น 20 ข้อความหรือเรียกได้ว่าเป็น 20 คำแนะนำในการใช้ชีวิตที่กระตุ้นความคิดของเราจาก Jim Rohn ค่ะ คำแนะนำดีๆ โดนใจอาจเปลี่ยนวิธีคิดหรืออาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เลยทีเดียว ไปฟังกันค่ะ
Don't wish it was easier, wish you were better. Don't wish for less problems, wish for more skills. Don't wish for less challenges, wish for more wisdom.
อย่าขอให้มันง่าย แต่ขอให้ตัวคุณดีขึ้น อย่าขอให้อุปสรรคน้อยลง แต่ขอให้ทักษะมากขึ้น อย่าขอให้ปัญหาน้อยลง แต่ขอให้ปัญหามากขึ้น คำแนะนำนี้นะคะ บอกอะไรเรา สื่อถึงอะไรได้บ้าง ปัญหาในชีวิตมีมาแน่ๆค่ะ และมันก็ไม่เคยลดน้อยลงไปเลย จริงไหมคะ อย่าไปคาดหวังว่าชีวิตจะไม่เจอกับปัญหา แต่เลือกที่จะเพิ่มปัญญาให้กับตัวเอง เพื่อที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ
How sad to see a father with money and no joy. The man studied economics, but never studied happiness.
เป็นเรื่องเศร้าแค่ไหนที่เห็นคนที่ร่ำรวยแต่ไม่มีความสุข คนรวยเรียนศาสตร์แห่งการเงิน แต่ไม่เคยเรียนศาสตร์แห่งความสุข เงินนะคะไม่ใช่คำตอบของความสุข ใครที่คิดว่ามีเงินเยอะๆก่อนถึงจะมีความสุขได้ อาจจะต้องคิดใหม่ค่ะ เราสามารถมีความสุขได้เลยณตอนนี้เดี๋ยวนี้นั่นเองค่ะ
Days are expensive. When you spend a day, you have one less day to spend. So make sure you spend each one wisely.
วันและเวลานั้นราคาแพง เมื่อคุณใช้ชีวิตไป1วัน คุณมีวันเหลือน้อยลง1วัน ดังนั้นใช้แต่ละวันให้ดีที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญกับเวลามากๆในทุกวัน คือสิ่งที่มีค่า เสียไปแล้วเสียไปเลยค่ะ เอากลับมาไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตในแต่ละวันให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
Discipline is the bridge between goals and accomplishment.
วินัยนะคะคือสะพานระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จ อยากประสบความสำเร็จตั้งเป้าหมายแล้วไม่มีวินัยในตนเองก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ เราต้องสร้างวินัยที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการค่ะ
Failure is not a single, cataclysmic event. You don't fail overnight. Instead, failure is a few errors in judgment, repeated every day.
ความล้มเหลวนะคะไม่ใช่เหตุการณ์หายนะครั้งยิ่งใหญ่ คุณไม่ได้ล้มเหลวในชั่วข้ามคืน ความล้มเหลวคือความผิดพลาดเล็กน้อยที่ซ้ำเดิมทุกวัน เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ความล้มเหลวคือความท้าทายให้เราได้เรียนรู้และเพิ่มโอกาสในการพัฒนาต่อๆไป
If you don't design your own life plan, chances are you'll fall into someone else's plan. And guess what they have planned for you? Not much.
ถ้าคุณนะคะไม่ออกแบบวางแผนชีวิตของคุณเอง คุณจะตกไปอยู่ในแผนการของคนอื่น และลองคิดดูว่าพวกเขาวางแผนอะไรไว้สำหรับคุณบ้าง บอกเลยว่าไม่ ชีวิตของเรานะคะ เราต้องออกแบบและวางแผนเองบ้าง มีเป้าหมายอะไรก็ต้องรู้จักวางแผน ถ้าหากเราไม่ทำอะไรเลยค่ะ เราก็ต้องไปช่วยให้เป้าหมายของคนอื่นนั้นประสบความสำเร็จ คนที่เหนื่อยคือเรา คนที่สำเร็จคือคนอื่นค่ะ
The worst thing one can do is not to try, to be aware of what one wants and not give in to it, to spend years in silent hurt wondering if something could have materialized, never knowing.
สิ่งที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือการไม่พยายาม การที่รู้ว่าต้องการอะไร แต่ไม่ใส่แรงเข้าไป และเสียเวลากับความทุกข์ทรมาน และคาดหวังให้มันเกิดขึ้นเปล่าประโยชน์ค่ะ เมื่อรู้ว่าต้องการอะไร ขอให้เริ่มลงมือทำ ทำเท่าที่ทำได้ ทำเท่าที่มีกำลังที่จะทำที่เราทำไหวค่ะ ดีกว่าไม่พยายามทำอะไรเลย
Motivation is what gets you started. Habit is what keeps you going.
แรงบันดาลใจนะคะทำให้คุณเริ่มต้นลงมือทำแต่นิสัยจะทำให้คุณลงมือทำต่อไปเรื่อยๆนิสัยคือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้คุณลงมือทำสิ่งต่างๆสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้อย่างต่อเนื่องค่ะ อย่าพยายามมองหาแต่แรงบันดาลใจแต่ต้องสร้างนิสัยที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเองด้วย
Take personal responsibility. You cannot change the circumstances, the seasons, or the wind, but you can change yourself. That is something you have charge of.
คุณนะคะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง คุณเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอกหรือฤดูกาลไม่ได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อยากประสบความสำเร็จหรืออยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายความต้องการของตัวคุณเอง เพราะสิ่งที่อยู่ภายนอกอื่นๆ คุณเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ค่ะ
Learn how to be happy with what you have while you pursue all that you want.
เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีในระหว่างทางที่ตามหาสิ่งที่คุณต้องการ สร้างความสุขให้รางวัลกับตัวเอง ใจดีกับตัวเองบ้างในระหว่างทางที่คุณเดินทางตามหาความสำเร็จที่คุณต้องการค่ะ
You are the average of the 5 people you spend the most time with.
คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ประโยคนี้คุณผู้ฟังคงจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยมากๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นคนใจร้ายใจดำในการเลือกคบเพื่อนนะคะ แต่เราแค่อยากขอเลือกเพื่อนที่จะคบบ้าง เพื่อเป้าหมายและความต้องการในชีวิตค่ะ
Take care of your body. It's the only place you have to live.
ดูแลร่างกายของคุณให้ดี เพราะร่างกายของคุณคือสิ่งเดียวที่จะอยู่กับคุณไปจนตาย อันนี้ชัดเจนใช่ไหมคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สุขภาพจิตใจแจ่มใส รับรองว่าสิ่งดีๆในชีวิตก็จะตามมามากมายเลยทีเดียวค่ะ และจริงที่สุดก็คือร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะอยู่กับเราทุกช่วงเวลาของชีวิต เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องอื่นๆแล้วอย่าลืมดูแลร่างกายของตัวคุณเองด้วยค่ะ
The walls we build around us to keep sadness out also keeps out the joy.
กำแพงที่เราสร้างขึ้นมารอบตัวเพื่อกันไม่ให้เราเศร้า ให้กันให้ความทุกข์ออกไป แต่กำแพงนั้นมันกลับกันความสุขของเราออกไปด้วย การที่เราสร้างกำแพงเพื่อป้องกันตัวเองจากคนรอบข้าง จากสังคม เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับเรา บางครั้งกำแพงนั้นมันก็ทำให้เราเสียโอกาสดีๆในชีวิตเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ ถ้าเรานะคะมีกำแพงที่สูงมากๆ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆในการทำงาน หรือว่าพลาดความรักดีๆไปเลยก็ได้ค่ะ
Asking is the beginning of receiving. I ask for all kinds of things. Make sure you don't go to the ocean with a teaspoon. At least take a bucket so the kids won't laugh at you.
การขอคือจุดเริ่มต้นของการที่จะได้รับ เขานะคะขอทุกสิ่งทุกอย่าง และก็อย่าเอาแค่ช้อนชาไปทะเล อย่างน้อยเอาถังไป เด็กๆจะได้ไม่หัวเราะเยาะคุณ ช้อนชากับถังนะคะ ก็คือการเปรียบเปรยถึงสิ่งที่ขอค่ะ Jim Rohn เนี่ยอยากให้เราขอให้มากฝันให้ใหญ่เข้าไว้นั่นเองค่ะ
Get around people who have something of value to share with you. Their impact will continue to have a significant effect on your life long after they have departed.
คุณนะคะต้องอยู่และรายล้อมกับผู้คนที่มีคุณค่า แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคุณ คุณค่าเหล่านั้นที่คุณจะได้มาจะมีผลกับชีวิตของคุณอย่างมาก ก็พยายามพาตัวเองค่ะไปอยู่ในที่ที่ดีๆกับผู้คนดีๆ แล้วชีวิตคุณก็จะดีเหมือนกันกับเขาค่ะ
Formal education will make you a living, self education will make you a fortune.
การศึกษาในระบบจะทำให้คุณเลี้ยงชีวิตได้ การศึกษาด้วยตัวเองจะทำให้คุณสร้างอนาคต
Make rest a necessity, not an objective. Only rest long enough to gather strength.
การพักผ่อนนะคะเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เป้าหมาย ควรพักผ่อนเท่าที่จำเป็นเพื่อให้มีแรงไปทำตามเป้าหมายค่ะ
Effective communication is 20% what you know and 80% how you feel about what you know.
การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพคือ 20% ของสิ่งที่คุณรู้ และ 80% ของความรู้สึกของคุณต่อสิ่งนั้น คุณรู้เรื่องนั้นสัก 20% แต่คุณรู้สึกว่าชอบและสนใจเรื่องนั้นมากๆ 80% ค่ะ
No one else makes us angry. We make ourselves angry when we surrender control of our attitude.
ไม่มีใครนะคะทำให้คุณโกรธได้ คุณทำให้ตัวเองโกรธ เมื่อคุณยอมแพ้ให้กับทัศนคติของตัวเอง
You must either modify your dreams or magnify your skills.
คุณนะคะต้องเลือกระหว่างเปลี่ยนความฝันหรือว่าขยายทักษะของตัวเอง และนี่ก็คือ 20 ประโยคเด็ดจาก Jim Rohn เพื่อให้เราได้คิดและนำไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายและความต้องการต่างๆในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า EP นี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ